เล่าเรื่องลี้ลับ ชุดที่235ธรรมนิยายอัตตชีวประวัติ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ตอนที่16ตอนสายของวันรุ่งขึ้น นายเจริญไปทำงานที่บ้านตาแปะซงเป็นวันที่สอง เขาหิ้วกระแตงเหล็กเดินไปทางหนองน้ำเพื่อหาหอย จัดการโกยดินโคลนมาใส่ก้นภาชนะดังที่วางแผนไว้ตั้งแต่วันวาน เพียงครึ่งชั่วโมงเขาก็สามารถงมหอยได้เต็มกระแตงเพราะว่ามีดินโคลนอยู่ครึ่งหนึ่งแล้ว แทนที่จะรีบกลับมาที่เล้าเป็ดเขากลับคิดว่า ตาแปะจะสงสัยว่าทำไมมันถึงเร็วนัก เราจะต้องถ่วงเวลาด้วยการหาปู่หอยตัวนั้น เขาหมายถึงหอยโข่งตัวมหึมาที่นำมาปล่อยเมื่อเย็นวานหลังจากสลักชื่อเจริญจรูญรัตน์ไว้ที่เปลือกของมันแล้ว เวลาผ่านไปอีกหนึ่งชั่วโมงเขาก็ไม่อาจหาปู่หอยพบ หนุ่มน้อยรู้สึกหงุดหงิดด้วยผิดหวัง มันไปอยู่ที่ไหนของมันนะ ชั่วคืนเดียวจะหนีไปไกลแค่ไหนเชียว หรือว่าคนอื่นมาจับเอาไปให้เป็ดกินเสียแล้ว เขาเริ่มกังวลใจเพราะเชื่อในโชคลางเช่นเดียวกับชาวบ้านทั่วๆไป ชื่อของเขาอยู่บนเปลือกหอยตัวนั้น หากมันตายย่อมหมายความว่าตัวเขาก็จะต้องตายไปด้วย เหลวไหลหน้ามันคงยังไม่ตายหรอกใครจะโง่ถึงขนาดฆ่าปู่หอยยิ่งมีชื่อคนอยู่เขาก็ต้องถือเคล็ดเขาคิดงุ่นง่านอยู่คนเดียวในที่สุดก็หิ้วกระแตงหอยกลับมาที่เล้าเป็ดกำลังจะเทออกมาทุบ ก็พอดีตาแป๊ะซงเดินเข้ามาสั่งว่า เทออกมาสิ อ้วจะนับว่ามีถึงพังตัวอะเปล่า หนุ่มน้อยตกใจมือจับหูกระแตงแน่น ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวอ้วจะนับให้ จะบอกเสร็จเลยว่ามีตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัวเขารีบหาทางออก เฮ้ย อะไร จะขนาดนั้นหรือรู้ยังไงว่าอังไหนตัวผู้อังไหนตัวเมีย รู้สิเชื่ออ้วเถอะประเดี๋ยวอ้วจัดการเองหรือไปขายของต่อเถอะ เถอะหน้าเทออกมาแล้วชั่วกลางนับอ้วอยากรู้วิธีดูว่าตัวผู้เป็นยังไงตัวเมียเป็นยังไง แกจับปากกระแตงทำท่าจะเท ยาคนอายุ16ร้องเสียงหลงแล้วสมองอันเฉียบไวก็คิดแผนขึ้นมาหลอกตาแปะ ถ้าเทออกประเดี๋ยวจะไม่รู้ต้องให้มันอยู่ในกระแตงนี่แหละ แล้วรู้จะรู้ได้ยังไงตาแปะสงสัย รู้สิเอาล่ะของอย่างนี้มันต้องใช้พลังจิตอ้วต้องเข้าฌานดูถึงจะรู้ ทำยังไง ตาแปะชักสนใจ หนุ่มน้อยนึกถึงท่าที่ยายนั่งสอนให้นั่งภาวนาจึงนั่งขัดสมาธิหลับตา แต่แทนที่มือทั้งสองจะวางบนตัก กลับจับหูกระแตงทั้งสองข้างไว้แน่น เป็นตายยังไงก็จะไม่ยอมให้ตาแปะเทหอยออกมา ผู้ชายอายุ50เศษนั่งมองเด็กหนุ่มที่นั่งหลับตาพลางนึกในใจ อาตีอีเปงบ้าหรือเปล่าวะอ้วจ้างมาให้ทำงานอีมานั่งหลับตา ครั้นเห็นหนุ่มน้อยนั่งนิ่งไม่ไหวติงก็ชักเกิดความเลื่อมใสคิดใหม่ว่า หรือว่าอีเปงผู้วิเศษถ้าอย่างงั้นเราก็จะรวย เอแต่ผู้วิเศษมันยังไม่รวยนี่หว่า ตาแปะเริ่มสับสนทางความคิด ฝ่ายคนที่กำลังนั่งขัดสมาธิรู้สึกเมื่อยและก็เหน็บกินเท้าอยากจะขยับเขยื้อนกายหากแต่เกรงคนที่นั่งดูจะไม่ศรัทธาต้องแสดงให้แกเห็นว่าเป็นเรื่องขลังและก็ศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นจึงต้องท่องในใจว่า อดทนหนออดทนหนอ ครั้นอาการเหน็บชาไม่เบาไม่คลายเขาก็หมดความอดทนคิดในใจว่า เอาละวะ ขอขยับเปลี่ยนท่านั่งสักหน่อยเดี๋ยวนับ10ก่อนค่อยเปลี่ยนแล้วเขาก็เริ่มต้นนับ1 2 3ไปเรื่อยๆ พอถึง9ก็ได้ยินเสียงเรียกตาแปะ เตียเตียมีคนมาหารออยู่ที่หน้าร้านเนี่ย เป็นเสียงของอาหมวยเล็กลูกสาวคนสุดท้องของตาแปะ ไปบอกอีมาที่นี่แปะสั่งคนที่นั่งหลับตาอยู่จึงพูดทั้งที่หลับตาว่า ไม่ได้ ให้คนอื่นมาดูไม่ได้เดี๋ยวจะไม่ขลัง งั้นปลาเหลียวอ้วมา ตาแปะทรงบอกแล้วจึงลุกไป หนุ่มน้อยลืมตาลุกขึ้นสลัดแข้งสลัดขาจัดการเทหอยออกจากกระแตงแล้วก็นำดินโคลนออกไปทิ้งหลังเล้าเป็ด รีบทุบหอยแล้วโยนให้เป็ดกินไป10 กว่าตัวที่เหลือเอาไว้หลอกตาแปะ ครั้นตาแปะกลับมาจึงรายงานว่า มีทั้งหมด775ตัวเป็นตัวเมีย390ที่เหลือเป็นตัวผู้ เขาไม่ได้บอกว่าตัวผู้กี่ตัวเพราะขี้เกียจคำนวณความจริงเขาไม่รู้และไม่ได้นับได้แต่พูดส่งๆไปอย่างนั้นเอง ทำไมมังดูน้อยนักยังกะสักครึ่งกระแตง คนฉลาดเป็นกรดว่า แหมตาแปะ หรือนี่เก่งจริงๆ ก็นี่มันไม่ถึงครึ่งกระแตงด้วยซ้ำเพราะมีตัวผู้ตัวเมียอ้วทุบให้เป็กกินหมดไปแล้วอาตีชี้แจง ทำไมมังเลวนัก ตาแปะไม่อยากจะเชื่อ หรือจะหาว่าอ้วโกหกหรือยังไงเขาทำท่าเคืองคุณ อ้วยังไม่ไล่ว่าแต่กำลังจะว่าอาตี หรือบอกมาลีลีว่าหรือโกหกอ้วใช่ไหม อ้วไม่ได้โกหกถ้าโกหกขอให้อ้วถูกฟ้าผ่า เขาไม่ยอมใส่คำว่าตายลงไปด้วยเพราะไม่อยากจะเป็นอย่างยายมะเฟือง อ้วไม่ชอบสาบาง ยอมรับมาตรงๆลีกว่า อ้วบอกว่าเปล่าเปล่า หนุ่มน้อยยังเสียงแข็ง หรือมีอะไรมายืนยันล่ะ ทำไมจะต้องยืนยันในเมื่อเห็นเห็นกันอยู่เอาอย่างนี้ถ้าหรือไม่เชื่อก็ไปถามพวกเป็ดมันดูว่าอ้วเอาหอยตัวเมียให้มันกินหรือยัง อ้วพูดภาษาเป็กไม่เป็นแต่แปะทรงว่าอ้วจะช่วยพูดให้ เขารับอาสาไม่เอาป้าเหลียวลือก็หลอกอ้วอีก ถ้างั้นเอาอย่างนี้ก็ได้ ถ้าลือคิดว่าอ้วโกหกลือก็ผ่าท้องเป็ดออกดูเดี๋ยวนี้เลยเอาไหม ผ่าดูให้หมดทั้งฝูงเลย ตาแปะทรงรีบปฏิเสธว่าไม่เอาไม่เอาอาตีวังนี้อ้วยอมแพ้ลือแต่วังหน้าอ้วจะไม่ให้ลือหลอกอีกพรุ่งนี้ลือต้องให้อ้วนับลูกองอย่าเพิ่งทุบให้มังกิงเข้าใจอะเปล่า ตกลงตกลงหนุ่มน้อยรับคำถึงตาแป๊ะไม่บอกเขาก็ต้องใจว่าจะไม่ทำอย่างวันนี้อีกงมหอยให้เต็มกระแตงยังง่ายกว่าสบายใจกว่ามาเถียงกับตาแป๊ะ มันเหลี่ยมจัดจริงๆพับผ่าสิเขานึกค่อนว่าตาแป๊ะ หากคนที่เหลี่ยมจัดกว่าตาแป๊ะเขากลับไม่ว่า ทุบหอยให้เป็ดกินเรียบร้อยเขาเดินไปรับค่าแรงจากผู้ว่าจ้าง พรุ่งนี้หรือต้องรอให้อ้วไปนับเสียกล่องนา ชายวัย50เศษย้ำขณะส่งเงินให้หนุ่มน้อย รับเงินแล้วหนุ่มเจริญจึงเดินกลับบ้านเพื่อกินข้าวเที่ยง คิดว่าอิ่มข้าวแล้วก็จะไปซ้อมทำปี่พาทย์ที่บ้านครูสมใจ วันแต่งงานของพี่สาวเขาจะต้องแสดงฝีมืออีกครั้งและมั่นใจว่าจะได้รับเงินส่วนแบ่งที่บิดาให้ครูสมใจเป็นค่าจ้าง ถ้าใครมาว่าเราเค็มที่เอาเงินแม้กระทั่งงานพี่สาวของตัวเอง เราก็จะบอกว่าเราเอาเงินเพราะครูสมใจจ้างเรา ก็ในเมื่อครูสมใจยังคิดเงินจากพ่อเรานี่นา เขาเตรียมคำตอบไว้ก่อนเพื่อแก้คำครหา ยาย ผมจะไปซ้อมปี่พาทย์ที่บ้านครูสมใจ เขาบอกยายหลังจากอิ่มข้าวแล้ว จะไปเล่นงานอะไรล่ะ งานศพหรืองานแต่ง งานแต่งครับ อ๋อ ผมลืมบอกยาย เมื่อวานผมไปหาแม่ แม่บอกพี่จำเรียงจะแต่งงานวันขึ้น12ค่ำเดือน4จะให้พี่สอนเอาเกวียนมารับยายไปงาน สอนไหนล่ะ ยายชักลืมเลือนเพราะความชรา อ้าว ก็สอนผัวพี่จะรวยยังไงล่ะ จะรวยไหน ยายถามอีก โอ้โห นี่ยายแก่มากแล้วนะเนี่ย ขนาดหลานตัวเองก็ยังจำไม่ได้ แล้วผมล่ะ ชื่ออะไรเนี่ย คนเนี้ย คนนี้ชื่ออะไร เขาชี้ที่ตัวเอง เอา เอ็งล่ะ ชื่ออะไรล่ะ คราวนี้ยายแกล้ง ชื่อจางครับ คนเป็นหลานแกล้งบ้าง เออ ชื่อเพราะดี จางแปลว่าสว่าง ใครชื่อนี้แปลว่าชีวิตจะรุ่งโรจน์สว่างไสว ยายแกล้งชมชื่อของตัวเอง แล้วถ้าชื่อเจริญล่ะยาย แปลว่าอะไร หลานชายถาม เจริญอะไรล่ะ เจริญขึ้นหรือว่าเจริญลง ยาย ผมเบื่อจะพูดกับยายแล้วนะ ไม่เอาละ ผมไปบ้านครูสมใจดีกว่า หลานชายว่าแล้วก็ลงเรือนไป ครูใหญ่เขาก็ถึงบ้านครูดนตรีที่ชื่อดังของตำบลบางม่วงหมู่ ทันทีที่เห็นหน้าเด็กหนุ่ม นางส้มลิ้มก็ทักว่า พ่อเจริญ ดีใจจังที่เอ็งมา น้ำกำลังแห้งโอ่งอยู่พอดี ลูกข้ามันขี้เกียจกันเหลือเกิน ใช้ให้ตักตั้งแต่เมื่อวาน มันก็ยังไม่ทำกัน นางทำทีตำหนิลูกๆ ดีใจจนออกนอกหน้าที่มีคนมาตักน้ำให้ใช้ ก็แม่มันยังขี้เกียจ แล้วลูกมันจะขยันได้ยังไง หนุ่มน้อยคิด หากปากก็ถามว่า กระแตงกับไม้คานอยู่ไหนล่ะนะ ใต้ถุนมั่ง เอ็งลองไปดูสิ กว่าจะได้ลงมือซ้อมปี่พาทย์ หนุ่มเจริญก็อยู่ในสภาพเปียกปอนเหงื่อไหลใครย้อย เพราะต้องตักน้ำถึง10 โอ่ง แทบจะหมดเรี่ยวหมดแรงเอาเลยทีเดียว ครูหวังว่าคราวนี้คงจะไม่เกิดเรื่องแบบที่บ้านกำนันแพ้วอีกหรอกนะ ครูสมใจว่า เรื่องอะไรครับ เขาถามด้วยว่าวันนั้นมีเรื่องเกิดหลายเรื่องเหลือเกิน ก็เรื่องผู้ใหญ่ฉ่ำนะสิ ป่านนี้แกหายโกรธเธอหรือยังก็ไม่รู้ ผมว่าแกคงไม่มาหรอกครับหนุ่มน้อยคาดการ ไม่มาก็ดีจะได้ไม่เกิดเรื่องแบบวันนั้นอีก ครูสมใจสรุป แต่ถ้าเป็นคนอื่นล่ะครับคือผมหมายถึงว่า ถึงผู้ใหญ่ฉ่ำไม่มาแต่มีคนอื่นเป็นแบบเดียวกันกับแกครูจะให้ผมทำยังไงครับ เรื่องนี้เธอคิดเอาเองแต่ครูว่านะเกิดเธอทำเหมือนกับวันนั้นพ่อแม่เธอโกรธตายเลยเพราะเท่ากับทำให้คนอื่นมาด่าพ่อด่าแม่ในบ้านงานของตัวเอง ครับถ้าอย่างนั้นผมจะไม่ทำเองแต่อาจจะสั่งให้คนอื่นทำแทน หนุ่มน้อยเตรียมวางแผนไว้ล่วงหน้า แต่ทางที่ดีครูว่าอย่าทำดีกว่าอีกอย่างหนึ่งครูก็ขี้เกียจหาไม้ตีปี่พาทย์มาเพิ่ม เหลืออยู่แค่คู่เดียวแล้วนะ ครูสอนดนตรีไทยพูดยิ้มยิ้ม บ่ายคล้อยหนุ่มเจริญจึงกลับบ้านเพื่อมาช่วยยายทำงานเมื่อผ่านแถวบ้านนางเหรียญเขาคิดจะแวะไปเยี่ยมลองไปดูสักหน่อยสิว่าแกยังอยู่หรือว่าตายไปแล้ว เขาคิดขณะเดินมุ่งหน้าไปยังบ้านแก เฮ้ยไอ้หนุ่ม นั่นเองไปไหนมาวะ เสียงเรียกดังมาจากทางบ้านด้านซ้ายมือเมื่อเขาหันไปก็พบครูชิ้นนั่งล้อมวงกินเหล้ากับคนอื่นๆอยู่ใต้ถุนบ้าน ครูมาทำอะไรแถวนี้ครับ เขาเดินเข้าไปหาแล้วก็ถามหากไม่ได้ยกมือไหว้เพราะถ้าไหว้ครูชิ้นก็จำต้องไหว้พวกขี้เหล้าทุกคนเขาไม่ชอบคนกินเหล้าจึงทำไม่รู้ไม่ชี้ อันที่จริงเขารู้จักคนเหล่านี้ทว่าไม่คุ้นเคย ก็เอ็งเห็นข้าทำอะไรล่ะครูชิ้นพูดเสียงอ้อแอ้และจึงถามอีกว่า เอ็งล่ะจะไปไหน ผมจะไปบ้านป้าเหรียญครับอยู่ถัดไปอีกสองหลังหลังที่มีปลาเกลือตากอยู่นั่นแหละครับ เขาชี้ไปที่บ้านหลังนั้นมีปลาใส่เกลือตากอยู่ที่นอกชานโดยแขวนไว้กับราวตากผ้า ไอ้หนุ่ม เอ็งมาก็ดีแล้ว ช่วยไปเอาเต่ามาต้มให้พวกข้ากินแกล้มเหล้าหน่อย คนเป็นเจ้าของบ้านพูดขึ้น ไม่ได้หรอกนะผมต้องรีบกลับบ้านเขาปฏิเสธ จะรีบกลับไปทำไมล่ะบ้านมันไม่หนีเองไปไหนหรอกนะครูชิ้นพูดเสียงอ้อแอเพราะว่ากำลังเมา ข้าไม่ได้ใช้เองเปล่าๆนะแต่มีค่าจ้างให้ด้วยเจ้าของบ้านพูด เท่าไร50 สตางค์ หนุ่มเจริญรู้สึกใจพองเพราะเขามีเงินถึง1 บาทกระนั้นปากก็ว่า ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวยายรู้เข้าจะมีเรื่องยายไม่ชอบให้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเขาแซงว่า ถ้าข้าให้บาทหนึ่งล่ะจะทำไหม ถ้าไม่เอาอีกก็รีบไปเสียให้พ้นๆไม่งั้นจะต้องเจ็บตัว คนฟังดีใจนักหากก็ต้องทำเป็นเฉยๆจะได้ไม่เสียเหลี่ยม งั้นผมยอมบาปก็ได้ เต่าอยู่ไหนล่ะ เขาถาม อยู่ในโอ่งบนเรือน เอ็งไปเอามา เอาหม้อลงมาด้วย เตาอยู่ข้างล่างนู่น ไปก่อไฟต้มๆข้างกอไผ่นู่น ระวังอย่าให้ไฟไหม้กอไผ่ข้างของข้าล่ะ เจ้าของบ้านสั่งการ อย่าว่าอย่างง้นอย่างนี้เลย ช่วยจ่ายค่าจ้างผมมาก่อนเถอะ จะได้อุ่นใจว่ามันคุ้มกับการทำบาปในครั้งนี้ คนใจบุญอ้าง แหมเอ็งนี่มันเค็มสมกับเป็นหลานยายจ่างเลยนะ ทำไมน้าพูดอย่างนั้นล่ะ คนถามท่าทางเอาเรื่อง อ้าว ก็ยายเอ็งน่ะ เขารู้กันทั้งตำบลว่าเค็มยังกับเกลือ แถมยังขี้งก เจ้าของบ้านว่า น้า หนุ่มน้อยพูดเสียงตะคอก น้าจะว่ายังไงผมก็ได้ แต่ห้ามแตะต้องยายของผม จำไว้นะ คนอย่างผมถือกติ ด่าแม่ด่าพ่อยังพอคบ แต่ด่ายายที่เคารพคบไม่ได้ ครั้งนี้ผมจะยกโทษให้ แต่ครั้งต่อไปผมไม่ยอม หัวเด็ดตีนขาดก็ไม่ยอม เอาเถอะเอาเถอะข้ายอมเอง ไปเอาเต่ามาต้มให้พวกข้าแกล้มเหล้าให้ได้แล้ว เจ้าของบ้านบอก ก็น้าจ่ายเงินผมมาก่อนสิ เขาทวง งั้นก็ตามขึ้นมา เงินอยู่บนเรือน พูดอย่างรำคาญแล้วก็ลุกจากวงขึ้นไปบนบ้าน หนุ่มเจริญเดินตามขึ้นไป ได้เงินแล้วจึงจัดการนำเต่าที่ขังไว้ในโอ่งใส่กระแตงหิ้วลงมาข้างล่าง วางกระแตงเต่าไว้ก็ขึ้นไปหยิบหม้อในครัว เลือกเอาใบที่ใหญ่ที่สุด เพราะเต่าที่จะต้มมีถึง7ตัว แต่ละตัวขนาดเท่าฝ่ามือ เขาจัดการก่อไฟแล้วก็ตักน้ำใส่หม้อยกขึ้นตั้งบนเตารอ กระทั่งน้ำเดือด จึงเทเต่า7ตัวในกระแตงลงไป เจ้าเต่าผู้เคราะห์ร้ายต่างพากันดิ้นตะกุกตะกัก ดิ้นจนหม้อแตกออกเป็นสองเสียง น้ำไหลลงเตาไฟทำให้ไฟดับ เต่า7ตัวต่างตะเกียกตะกายหนีเอาตัวรอด หลายตัวคลานไปที่กอไผ่ หนุ่มอายุ16วิ่งตามเพื่อจะจับมาต้ม หากภาพที่เห็นทำให้เขายืนนิ่งงัน เต่าตัวเล็กๆเหล่านั้นใช้ขาหน้าสองขาปาดน้ำตาที่ไหลพรากๆออกมา เขานึกถึงคำเปรียบเทียบที่ว่าร้องไห้น้ำตาเป็นเผาเต่า ไม่น่าเชื่อว่าเต่าก็ร้องไห้เป็น หนุ่มน้อยจึงเปลี่ยนใจไม่จับมันมาต้ม ใช่ว่าข้าจะสงสารพวกเองหรอกนะ แต่ไม่อยากเห็นพวกเองร้องไห้ มันทุเรศในตา เขาพูดกับเต่า เต่า7ตัวมองหน้าเขาอย่างอาฆาต และจึงพากันคลานหนีเข้ากอไผ่ไป น้าหม้อแตกเต่ามันคลานหนีไปหมดแล้ว เขากลับมารายงานผู้ว่าจ้าง อ้าวเอ็งไปทำยังไงมันถึงแตกล่ะครูชิ้นถาม ผมเปล่าทำแต่เต่ามันสามัคคีกันดิ้นดิ้นซะจนหม้อแตกเลย ถ้าอย่างนั้นเอ็งก็ต้องคืนเงินให้ตาช่วงเขาไปคนหนึ่งในวงเล่าพูด รู้สึกผิดหวังที่ชวดอาหารอันโอชะ เอาเงินข้าคืนมาในช่วงพูดเสียงตะคอก เรื่องอะไรจะคืน ก็ไม่ใช่ความผิดของผมนี่ถ้าเต่ามันไม่ดิ้นหม้อก็ไม่แตกหนุ่มเจริญเถียง เอาเงินคืนมา เจ้าของบ้านพูดเสียงดังกว่าเดิม เมินซะชาติหนึ่งเขาพูดเสียงปกติ ครูชิ้นจึงต้องตัดสินว่า งั้นเองก็ไปเอาปลาเกลือบ้านป้าเองมาปิ้งให้กินแทนเต่าก็แล้วกัน หนุ่มเจริญเห็นด้วยกับความคิดของคนเป็นครูจึงว่า ครับผมจะไปเดี๋ยวนี้ ครู่ต่อมาบรรดาคอทองแดงก็ได้กินปลาเกลือปิ้งแกล้มเหล้าแทนเนื้อเต่า หนุ่มน้อยกำลังจะกลับบ้านก็พอดีนางเหรียญเดินโซซัดโซเซเข้ามาแกชี้หน้าด่าหลานชายเสียงลั่น ไอ้หลานเลว เรื่องอะไรมาขโมยปลาข้าไปให้คนอื่นเขากินไอ้พวกนี้มันเป็นพ่อแม่เองหรือยังไงถึงได้มาเอาไปให้มันกิน พูดให้ดีๆนะนางเหรียญ ข้าไม่ได้กินของมันเปล่าๆนะเว้ยนี่ข้าซื้อมันตั้งบาทหนึ่งในช่วงว่า ผมไม่ได้ขโมยนะป้าผมตั้งใจจะขอแต่เห็นป้ากำลังหลับเลยไม่อยากจะกวน หลานชายแก้ตัวน้ำขุ่นๆ เอ็งอย่ามาตอแหลเอ็งวิ่งลงเรือนเห็นหลังไวๆข้าวิ่งตามมาจนล้มกว่าจะลุกได้ก็ตั้งนาน แกไม่ได้บอกว่าที่ล้มเพราะความเมาใครคนหนึ่งจึงพูดขึ้นว่า อย่าเอะอะไปเลยนะแม่เหรียญมาร่วมวงกันดีกว่ามาสิเฮ้ยช่วยลินเหล้าส่งให้แม่เหรียญเขาจอกหนึ่ง นายช่วงทำตามนางเหรียญจึงเข้ามานั่งร่วมวงพูดเสียงอ้อมแอมว่า อย่างนี้มันค่อยพูดกันรู้เรื่องหน่อย หนุ่มน้อยเห็นเหตุการณ์เป็นปกติแล้วจึงขอตัวกลับบ้าน โปรดติดตามธรรมนิยายอัตตชีวประวัติ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ตอนที่17ในคลิปต่อไป